อ่าสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการแก้ไข FlashDrive นะครับ ที่ติดอ่าติดไวรัส คือจะเป็นไวรัสที่แบบเวลาเราเปิด เปิด FlashDrive เข้าไปเนี่ย FlashDrive จะมีข้อมูลอยู่ครบทุกอย่าง แต่จะเราจะหาข้อมูลไม่เจอนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย ก็ตอนนี้นะครับ ผมได้ต่อ FlashDrive ที่มีไวรัสเรียบร้อยแล้วอ่าแล้วผมก็ฆ่ามันทิ้งหมดแล้ว อ่าครับผมเดี๋ยวเข้าไปตรง เนี่ยนี่ของเพื่อนผมนะอ่าเข้าไปละ เนี่ยครับเพื่อนผมบอกว่ามีไฟล์รูปอยู่ในนี้ แล้ว ผมก็อ้าวไม่มีแล้วผมก็นี่เลยกด alternate ขึ้นมาแล้วก็ to folder option ติ๊กไปตรง view นะครับ แล้วเรามาตรงที่ว่า show hidden folder แล้วก็ติ๊กตรงนี้ออก hide empty hide extension hide protect operating กด yes อ่าไฟล์ก็จะขึ้นมานะครับ อ่านี่ผมก็จะเจอไฟล์รูปแล้วแต่พอผมจะไปปรับให้มันเป็นเหมือนปกติ อ้าว กดไม่ได้ อ่า แล้วอย่างนี้เราควรจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีให้ดูนะครับ ก็คือเราจะใช้โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่าโปรแกรม fix attribute exe นะครับ ก็คือ อ่า โปรแกรมนี้ผมมีอยู่ละ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครต้องการเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็กดมาที่โปรแกรมนี้เลย แล้วก็อ่า run โอเคครับ กดตรงนี้ แล้วเราก็เลือกไปตรงนี้ ในตรง FlashDrive ของเรานะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็รอตรงแถบนี้ให้มันไหลไป ถ้าเกิดมันหยุด อ่า เนี่ยครับ ถ้าหยุดแบบนี้ก็คือโอเคแล้ว เราก็ลองเปิดกลับเข้าไปดูไหม นี่เลย ปุ๊บ นี่ไฟล์ทุกอย่างก็จะกลับมา แล้วเราก็จะแบบแก้ไขอะไรพวกนี้ได้ด้วย เนี่ยครับ อ่า นี่นะ วิธีการแก้ไข ใครที่สงสัยอะไรก็ถามเพิ่มเติมไว้ได้นะครับ